หลังจากนั้นครับก็มาทำปากกันครับ โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อย โอเคครับ อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นครับก็ใช้ แลกเกอร์นะครับพ่นเคลือบเงานะครับ ประมาณสักสองรอบครับ หลังจากนั้นก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับผม และถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีสวัสดีครับ